วันนี้เราก็อยู่กันใน All Star Tower Defense ละค่ะ เย้ วันนี้นะคะเราจะมาลงหาออฟกันค่ะทุกคนก็คือเราจะมาเล่น Play Adventure กันล่ะ ซึ่งดันที่เราจะไปนะคะก็คือดันของตัวละครตัวนี้ค่ะ Demon of Emotion หรือ ฮันเทนโงนั่นเองค่ะ ซึ่งดันนี้นะคะก็อยู่ตรงนี้ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้ามาที่ Play Adventure ก่อนนะคะ แล้วเราก็เลือกห้องค่ะ เลือกห้องที่มันว่างๆเลย ก็คือว่าเราก็มาเลือกห้องนี้เลยค่ะตึ๊บแล้วก็คือดันของฮันเทนงก็จะอยู่ดันแรกเลยค่ะทุกคนนี่เลย และทีนี้ก็อาจจะมีคนเข้ามาเล่นกับเราด้วยนะคะ ก็รอๆกันก่อนแล้วกันเนาะเผื่อจะมีคนมาช่วยเราทำ damage นะคะทุกคน ถ้าเกิดพร้อมกันแล้วนี่ไงมีคนเข้ามาหลายคนเลยค่ะงั้นก็ไปกันเลยค่ะอู้ดันเข้ามาแล้วล่ะค่ะเย้แล้วก็มาดูกันนะคะว่าดันจะเป็นยังไงคะ ซึ่งหนูบอกเลยนะคะว่าดันนี้สามารถโซโล่ได้นะคะ แต่คือตัวหนูเองน่ะโซโล่ไม่ไหวค่ะทุกคน คือหนูเนี่ยก็ต้องอาศัยลงกับคนอื่นเยอะๆอย่างนี้เนี่ยนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ระดับที่หนูเลือกนะคะ ก็ขอเป็นระดับ normal แล้วกันค่ะ เพราะว่าระดับ Extreme เนี่ยไม่น่าจะไหวค่ะทุกคน ก็หนูจะมาอยู่ตรงนี้เลยทุกคน แล้วหนูก็ไปคิดสูตรมาแล้ว สูตรในการที่มันสามารถ drop ออฟออกมาได้อย่างง่ายดายนะคะทุกคน คือเดี๋ยวหนูจะเล่นให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะ สูตรของหนูน่ะนะ <laughs> ไม่รู้จะเรียกสูตรหรือภาระดีนะคะ ทุกคนสูตรแหละมั้ง <laughs> ก็คือเดี๋ยวหนูจะวางตัวละครตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ คือหนูต้องบอกก่อนนะว่าตัวละครแบบว่า Speed Wagon ใช่ไหมคะ เป็นตัวทำเงินที่ดีนะทุกคน แต่หนูก็ต้องบอกก่อนเลยว่า คือหนูก็เน้นแบบว่าทำงานกับเพื่อนละกันนะคะ ทุกคนก็ให้เพื่อนๆช่วยกันเล่นด้วยกันเนาะ มันก็จะเพิ่มโอกาสในการผ่านขึ้นมานะอืมซึ่งตัวละครที่หนูมีก็ไม่ใช่ตัวละครที่สามารถผ่านได้คนเดียวนั่นแหละค่ะ แต่ก็คิดว่าน่าจะเอามาเป็นตัวที่มาแบบไม่เป็นภาระเพื่อนมากขนาดนั้นมั้งนะ <laughs> หนูมาพร้อมกับท่าเต้นคู่ใจที่แบบว่าเต้นแล้วแบบว่ารับรองว่าน่าเล่นปุ๊บรับรองว่า drop ของแน่นอนทุกคนคือเต้นแบบด้วยความดีใจไง เพราะว่าชื่อท่าก็บอกอยู่แล้วว่า Happy Dance Happy Dance จะไม่ drop off ได้ยังไงจริงมาเพราะงั้นหนูก็จะแบบว่าเอาท่าเต้นนี้แหละทุกคนเต้นแบบด้วยความดีใจอะทุกคนออฟมันจะ drop ไง <laughs> ไม่ได้ดีเลยก็ต้องเอาด้วยกลครับทุกคนอะไรที่มันว่าได้หนูก็ว่าได้ละครับตอนนี้เพื่อนเราก็มายืนดูนะคะโอ้โหนายนายใช้มิคาสะเหมือนกันกับเราเลยอะทำไมกันนะเพราะมิคาสะมันจะเพิ่มเงินใช่ไหมล่ะว้าวสุดยอดไปเลยนะนายก็ขาดแคลนทุนทรัพย์เหมือนกันกับเราสินะ <laughs> โอ้ทุกคนมาเรามาดูเพื่อนกันนะคะอ๋อก่อนอื่นเราก็กดคูณสามไปเลยนะคะทุกคนม่อนมันจะได้เดินเร็วขึ้นเนาะส่วนเราก็ Happy Dance เหมือนเดิมละกันนะคะทุกคนแล้วก็หนูจะเน้นอัพ Speed Wagon ไปก่อนละกันนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวหนูจะวางตัวนี้ไว้ตรงนี้ละกันนะคะช่วยเพื่อนนะ ก็คือเราจะวางตัวช่วยเพื่อนด้วยละกันเนอะไปเลยหนูอัพ tier สองโอ้เพื่อนเราวางทันจีโหลไปแล้วทุกคนว้าวบลัสกันเป็นว่าเล่นเลยนะคะทุกคนสุดยอดไปเลยหนูก็อัพไปด้วยเลยละกันเนอะช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเราก็ทำเท่าที่ทำได้ละกันนะคะหนูก็เชื่อว่าเพื่อนจะสามารถแบกเราได้แล้วมั้งนะ <laughs> ฝากด้วยละกันเพื่อนเราจะเต้นเป็นกำลังใจให้นายนะสู้ๆนะสู้ๆนะ
A few moments later.
เฮ้ยแต่เราจะขาดตัวละครตัวนี้ได้ยังไงหนูต้องเรียกฮันเทนงูทุกคนมาแบบว่า นายนายต้องเรียกออฟนายมาแล้วล่ะนะจังหวะนี้หนูจะอัพให้เต็มเลยละกันนะคะทุกคนเผื่อว่าเผื่อว่าตัวฮันเทนงูนะคะจะช่วยแบบว่าช่วยให้ออฟเราออกง่ายขึ้นนะคะไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมก็คือเรามีตัวแล้วไม่มีออฟได้ไงจริงไหมทุกคนเพราะงั้นเราก็อัพให้เต็มไปเลยละกันนะคะเพราะเราจะเรียกร่างแบบว่า max มันออกมาอู้ โคตรเท่แบบว่าคล้ายๆแมวกวักทุกคนยังไงแมวกวัก <laughs> เรียกว่าไฮด้ากวักทุกคนไฮด้ากวักนายนายเอาออฟออกมาให้เราได้แล้วนายเอาออกมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมาทุกคนหนูจะให้ฮันเทนงูเอาไฮดรามากวักออฟนะคะทุกคนอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้จะออกไหมทุกคนแต่ก็ภาวนาขอให้มันออกแล้วกันนะ อะไรทุกคนแล้วก็อัพตัวละครที่มันมีนะคะเผื่อว่ามันจะตีแรงขึ้นตอนนี้หนูก็อัพฮันเทนงูเต็มเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมาตัวละครตรงนี้อ๋อทุกคนลืมบอกเลยว่าส่วนหัวของฮันเทนงูเนี่ยมันสามารถอัพได้ด้วยนะถ้าเกิดว่าเงินเหลือๆแต่ก็ต้องอ่านดีๆนะเพราะว่าอัพขึ้นอย่างเงี้ย damage มันเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่าระยะเวลาในการโจมตีมันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะทุกคนแต่คือหนูก็อัพอัพไปนั่นแหละค่ะทุกคนเพราะว่า <coughs> หนูมองว่า มีเยอะดีกว่าขาด <laughs> แต่มันใช้กันเยอะนิดนึงนะคะเพราะงั้นการอัพตัวเงินอย่างเงี้ยการ balance กับตัวเงินก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะทุกคนซึ่งตัวเงินที่หนูเลือกมาก็เป็นตัวละคร meta ละมั้งนะสปีดวากอนกับไอช้างนั่นเองนะคะและหนูก็ไม่ลืมที่จะต้องอัพคาตานะแมนด้วยทุกคนเฮ้ยบอสมาแล้วปะบอสมาแล้วปะนี่มัน wave ที่สิบห้าแล้วทุกคนหนูก็ต้องขอก้มกราบเลยละกันนะออกเถอะนะรอบนี้นาย drop เถอะนะนาย drop เถอะนะเราลงเยอะแล้วนาย drop เถอะนะขอร้องแล้วนะ บอสนายจะ drop ให้เราใช่ไหมโอ้ เราตีครบแล้วทุกคนเนี่ยมาดูซิว่าเราจะได้ orb กันไหมนะคะทุกคน อู้ ได้จริงๆด้วยค่ะทุกคนเย้ return เลยทุกคนได้อย่างนี้ก็ return แล้วค่ะ <laughs> เย้เย้ โหทุกคนเราดวงดีมากๆเลยอะสุดยอดไปเลย ว้าว สุดยอดไปเลยนะคะทุกคนในที่สุดเราก็ได้ orb มาในครอบครองแล้วล่ะเย้ และนี่ก็คือ orb ฮันเทนงูที่เราได้มาค่ะ Emotion Orb นั่นเองนะคะทุกคนจะรอช้าอยู่ทำไมเราก็กดใส่ให้ฮันเทนงูของเราไปเลยสิคะ เย้ ในที่สุดฮันเทนงูของหนูก็มี orb แล้วล่ะค่ะ เย้ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ เอาไว้หนูจะมาทำรีวิวนะ ว่าฮันเทนงูเวอร์ชันที่มี orb กับไม่มี orb นะ ต่างกันยังไงและ damage จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าก็ฝากติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย